น้องชื่อว่าหยัง
Baby girl.
Baby girl. หึ
ทำรังนะ
นั่นก็ กินยังหุ่มๆอยู่ น้องหัวหยองคืออีหลาบ่ ฮะ เล่นแน่ กินยังหุ่มๆอยู่
อ๋อ ไม่สิ
ฮัดยัง จับมึงคิงแน่ไข่บ่ <laughs> จับมึงคิงแน่ไข่บ่
โอ้ย
เขาจับมึงหม่องใด เขาจับมึงหม่องใดนี่
เอาบ่ได้
เขาจับมึงหน้าผากบ่ หรือเขาจับมึงนี่
โอ้ย เอา มันจะไปบ่ได้
เอา มันเป็นหยัง
มันสวย
มันบ่สวยแล้ว อีหล่าบ่ถากผม เอ้า แขนมันคือไปจั่งซั้น ฮะ มันบ่สวย อีหล่าบ่ถากผมให้มัน มันหัวหยองบ่
ซื้อตัวสีฟ้า
โอ้ย อีหล่าอยากไปซื้อตัวสีฟ้า มันตัวสีนี่อีหล่าเป็นคนเลือกเอาบ่แม่นบ่ อีหล่าเลือกเอาเองเด้นี่
โอ้ย แล้วมันนี่ล่ะ มันน่าจะบ่สวยอ่ะ
มันบ่สวย ตัวสีฟ้าสวยกว่าบ่ โอ้ เดี๋ยวให้คุณแม่ซื้อให้เด้อ แม่ไปขายไส้กรอกก่อนเด้อ เดี๋ยวไปขายของกันมื้อนี้ครับผม ที่นี่มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน กำลังจะฟื้นไข้ เดี๋ยวจะไปตั้งร้านให้แม่เพิ่น มื้อวานเอาเตาย่างมาย่าง เพิ่นเหมาแจกมื้อวาน ก็เลยเอาเตาย่างมา เดี๋ยวสิเอาเตาย่างไปร้าน ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม ไป นี่ พร้อมหรือยัง
พร้อม
พร้อม โอเค นี่ เสียงหยัง จักแล้ว เสียงนกมั้งลูก
เสียงนกมันเฮ็ดอีหยัง
เสียงนกมันตอกไม้ไหม อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปตั้งร้านกับนี่ก่อน ตั้งร้านให้แม่เพิ่นเดี๋ยวแม่เพิ่นอาบน้ำอาบท่า เดี๋ยวออกไปตามครับผม ไปใส่เสื้อกันหนาวให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วเนี่ยแล้วมันคือขาด
โอ้ยโอ้ยนั่นเห็นบ่
ตายตาย
ตายตายมาพี่เร็ว มาพี่มานั่งพี่เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว มันสิตกน้ำมันสิตกน้ำเลยลูก มาพี่เร็ว มามามาพี่เร็ว มันสิตกน้ำ
พ่อมาดูเต่า
ฮะ
เต่า
เต่าอะไร
พ่อมาดูเต่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก่อไฟให้แม่ก่อน
ฮ่า มาดูเต่า
เต่างอยเหรอ
ไม่ใช่เต่าน้อย
เต่าอะไร
เต่าเพชร
ฮะ
เต่าแก้ว เต่าไอ้เต่า
ไฟก็ไม่มี เดี๋ยวไปหาไฟก่อน
หนู
ไปโรงเรียนเหรอ มันมีชุมไปโรงเรียนเหรอ มาพี่มานั่งอยู่พี่เร็วๆ มานั่งเฝ้านี่พ่อเร็วๆ ไปโรงเรียนเหรอ มานั่งพี่มานั่งพี่ก็พอเร็ว เร็วพอก่อไฟเร็ว เร็วพ่อพี่เร็ว อ่ะพี่ป้าพี่ อันนี้เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้อง คิงเพิ่นยังห่มๆอยู่ เลยบ่ให้ไปโรงเรียน วัดจุกกันละ ยัง ยังลูก ก่อไฟให้แม่ ขายของ รถใหญ่มา จ๋า
หนูไม่ได้เจ็บเห็น
ฮะ
หนูไม่ได้เจ็บเห็น หนูไม่ที่โรงเรียน
เออ มานั่งเร็วๆรถใหญ่นั่นน่ะ เขาจับขี้แตกเลยนะ ฮะ เขาเหยียบขี้แตกแบนแต่เลยนะ ไม่ต้องหัวเราะเลย ปิดเลยพี่น้อง
พ่อจะตั้งอันนี้ไว้
มันห่อนนี่เนี่ยมันตั้งที่ ไปตั้งโต๊ะแดงเอาไปตั้งโต๊ะแดง มันห่อนมันห่อน เออตั้งไปหันละ
ตรงนี้ไว้ ตรงนี้ อันนี้ ไว้ตรงนี้ อันนี้เอาไว้ตรงนี้
อืม
ลุง
ฮะ
ลุงไหน
อีลุงบ่
ปลาหนูปลา
ฮะ
ป่าบอด
<laughs> นี่วะ อ้าหนูกินได้หนูหุ่นเห็นบ่หุ่น คือบ่เห็นบ่อนเห็นนั่นติ น้ำมันก็กวาดเลยเด้อเนาะ
ยังยามเบ็ดบ่
ยามเบ็ดยามเบ็ด
ฮะ
ยามเบ็ด
ได้ยังล่ะน่ะ
หนู
ฮะ
ใส่เบ็ดได้หนู ใส่เบ็ดไว้ยังว่าได้หนูตัวนึงนี่สนอก
เออคือหมานใช่ปะโอ้ยมันแนวนี้ใส่บ่วงได้เต่านี่
มันจะมีป่าบ่ล่ะสนอกว่า
มีแล้วล่ะ ไอ้ยังเรา โอ้ยเอามาหยังก้อนหิน
ไปหาแม่
พ่อเรื่องคุณพ่อค่ะ
ไปพี่น้อง
พ่อที่ใครเองเนี่ย
ฮะ
พ่อที่ เอาออกเองเนี่ย
เออเอาออกมึงกันนะ เฮ็ดได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวพับโต๊ะก่อน แล้วพอกลับรถให้หลากเข็นไปเด้อ
แล้วเวลาที่เอา วางไว้แบบนี้
เออ โอเคเก่งมาก เดี๋ยว
ไปเอง
กลับทางก่อนกลับทางก่อนเข็น เออพอกลับทางให้เอาไป ไปเลย เยี่ยม โอ้เตะไม่เด้อ เออเอาไว้เอาไว้ ไป เอาไว้ฮะละ ไป เห็นได้ปะ
ไม่ได้
เออ ไปพี่น้อง
ว่า
ไปไปพ่อยางน้ำก้น ช่วยเหลือ ครอบครัว ไป เข็นเขาป้าเขาดงบ่อยอีหลากับเมืองทางน้ำเนี่ยไหมหรอ
อะไร
เดี๋ยวพ่อเข็นออกมาปากปลาก่อน ไป ไอ้รู้จักทำมาหากิน ไป
มันเป็นหยังล่ะ
ยัง
อันนี้มันเป็นหยัง
กระสอบซื้อๆโป๊ไปนังเหยียบไปรถ ไอ้ จะสีลีล่าอะไร ปูนไปตั้งร้านอยู่ สี่แยกคุณพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวซอยเพิ่นเข็นก่อน ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามนี่ชีวิตดีนี่ตอนเช้าๆเขาป่าเขาดงไปแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ตู้สิแตกเดี๋ยวแม่สิด่า เข็นเนี่ยมันตรงๆ เดี๋ยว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 อย่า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 
เอา
ไปมาเข็น เร็วเข็น <laughs> เข็นไปเข็นไปอย่าเฮ็ดเล่น ห่วย เอา ไป อย่าเฮ็ดเล่นอย่าเฮ็ดเล่นเด้อนี่แม่ด่าดิตู้แตกมานี่ ไป <laughs> ไปไป ไป ไป ไปเห็นมันตรงๆนี่
นี่บอลสิงเหรอ
หมอลำซิ่งใช่
นี่
บัว เออหมอลำซิ่งกับหมอลำซิ่ง
โอ้ย อย่างนั้น
โอ้ยเขียนแหมนี่เอ้า นี่ที่รุดใส่ตาอยู่ ไปพี่น้องไปก่อนครับ พุ่มก่อน